จากเรื่องราวข่าวเด่นของอุบลเช้านี้นะครับ ไปถึงทางด้านประเด็นร้อน ผมขอเริ่มต้นจากข่าวชาวบ้าน มีคนทักทายเข้ามานะครับ ขอบคุณ โอ้อาจารย์ป่วนนะฮะ อาจารย์ป่วนอยู่กรุงเทพมหานครก็ แต่ก่อนนี้เป็นคณบดีอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์นะฮะสองสมัยที่อุบลเรา ตอนนี้ท่านกลับไปทำงานอยู่ที่ศิริราชนะครับ มีทั้งคุณอาทิตย์กรุณาด้วย แล้วก็รวมทั้งคุณที่มานะครับ แสงดา แล้วก็บอกว่าอยู่ไกลก็ได้ติดตามข่าวบ้านเฮาอ้าวไม่รู้ว่าคุณที่มานี่อยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็อยากจะนำเสนอ แต่ว่าคือตัว Facebook Live เนี่ยฮะจะเป็นเหมือนกับวิทยุนะครับ คือได้ฟังเสียงอย่างเดียว คือภาพมีเพียงแค่ภาพผู้ประกาศนะครับ เพราะว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่ง ถ้าเผื่อต้องการที่จะมีดูภาพข่าวประกอบด้วยนะครับ ให้ไปดูที่เว็บไซต์หรือว่าดาวน์โหลดนะครับแอป Clean Radio นะครับ จะเป็นทั้ง ทีวีออนไลน์และก็วิทยุออนไลน์ไปพร้อมๆกันคือมีภาพข่าวประกอบด้วยครับ แต่ว่าถ้าเปิดเป็น Facebook Live นะครับจะมีเฉพาะเสียงเหมือนวิทยุเลยนะครับ มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนนะครับ ประเด็นร้อนนี้เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ อยู่ใกล้บ้านเราครับ แล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุนี้ครับ อายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเองครับ แต่ว่ามีความรู้เรื่องราวของออนไลน์ และตอนนี้คือเขามีการทำมาค้าขายออนไลน์ แต่ว่าเป็นลักษณะเข้าข่ายหลอกลวงลูกค้าครับ เมื่อวานนี้ผมก็นำเสนอไปนะครับ ชาวอุบลเราก็ไปก่อเหตุที่บุรีรัมย์นะครับ ก็คือเรื่องราวของหนุ่มส่งของนะฮะสินค้า ปรากฏว่าไปตามตื้อเมียชาวบ้านเมียของสบตนะครับ แล้วก็มีการยิงเสียชีวิตอยู่ที่พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็เป็นเหตุอีกทีนี้ครับ เรื่องราวของสาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับอ่ะมีการถูกรวบนะครับ ถูกรวบ เพราะว่าไปก่อเหตุก็คือค้าขายออนไลน์แต่ว่าเข้าข่ายหลอกลวงครับ เมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่ารวบสาวแสบวัย สิบเก้า นะครับ หลอกขายสินค้าออนไลน์ทั่วประเทศตามหมายจับ สี่ศาล และก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะครับ ทำมาแล้วกว่า สี่ ปีครับ ไม่รู้ว่าตำรวจไปอยู่ที่ตรงไหน หรือว่าคนที่เสียหายนี้อาจจะยังไม่ร้องเรียนร้องความนะครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์นะครับจากจังหวัดศรีสะเกษบอกว่าตำรวจของสถานีตำรวจกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับจับสาวแสบซีมาโลชั่นวัย สิบเก้า ปีหลอกขายทุเรียนภูเขาไฟและก็สินค้าออนไลน์ทั่วประเทศตามหมายจับสี่ศาลนะครับมีผู้เสียหายจำนวนมากรับสารภาพหลอกขายสินค้ามายาวนานกว่า สี่สิบ ปีว่าและก็เสื่องตามองดูตำรวจเล็กน้อยคล้ายๆกับถามว่าไปอยู่ไหนมาประมาณนี้ครับ ปรากฏว่าพอตรวจสอบบัญชีแล้วโอ้โหมีเงินผ่านเพียบเลยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองครับทางด้านผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์รายงานบอกว่าที่บริเวณห้องเช่าแห่งหนึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ห้าตำบลน้ำอ้อมอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษครับพันตำรวจเอกนรินทร์พุตานะครับเอ่อบุพตาผู้กำกับนะครับของสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษณ์ครับได้สั่งการให้พันตำรวจโทภัทรพลกมลรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนนะครับและก็พันตำรวจโท ภัทรธรนะครับชยาธนานันท์นะครับสารวัตรสืบสวนนะครับและก็ร้อยตำรวจเอกกฤษอนันต์ รองสารวัตรสืบสวนและก็ร้อยตำรวจเอกอนุสรณ์พันอ่อนรองสารวัตร สืบสวนเช่นเดียวกันครับอีกหลายท่านนะครับพร้อมกับเจ้าที่ชุดสืบสวนครับของสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษณ์ครับได้นำหมายจับของศาลจำนวนทั้งหมด สี่ศาลครับ สี่ศาล ซึ่งก็ประกอบไปด้วยศาลแขวงเชียงใหม่นะครับลงวันที่เจ็ดกันยายนปีหกสี่ความผิดฐานฉ้อโกงทรัพย์นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่จะเกิดจากความเสียหายแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง นี่ศาลแรกครับศาลแขวงเชียงใหม่หมายศาลที่สองศาลจังหวัดฝางครับลงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหกห้าความผิดฐานโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงความเป็นเท็จครับ แล้วก็ ศาลที่สามคือศาลจังหวัดตะกั่วป่าครับลงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมปีหกสี่ความผิดฐานฉ้อโกงหลอกขายสินค้าที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ศาลที่สี่คือศาลอาญาธนบุรีครับลงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนปีหกสี่ความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือว่าปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จครับ นี่ ทั้งหมดสี่ศาลด้วยกันครับอ่ะทีนี้เราไปดูบรรยากาศนะครับไปดูบรรยากาศครับ ครับนี่ก็เป็นการจับกลุ่มนะฮะเป็นการจับกลุ่ม เป็นการจับกลุ่มนางสาวกิ๊กนะฮะอันนี้นามสมมติตามท้องเรื่องนะครับนางสาวกิ๊กอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเองครับแล้วก็เป็นสมาชิก Facebook ใช้สามชื่อครับชื่อจุฑาทิพย์ นะฮะชื่อแรกนี่จุฑาทิพย์ชื่อที่สองบ้านสวนต้นไม้ ชื่อที่สามนะครับ น้ำ น่าจะเป็นน้ำฟอนนะฮะหลอกขายสินค้าต่างๆอย่างเช่นหน้ากากอนามัยทุเรียนภูเขาไฟและก็สินค้าต่างๆให้แก่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศทำมาแล้วนานกว่าสี่ปีแล้วครับนะฮะสี่ปีแล้วตอนนี้โดนจับกุมได้นะครับทีนี้เขาก็นำไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรกันทรลักษณ์ครับ โดยทางด้านตำรวจนี้ไปยังห้องเช่าที่นางสาวกิ๊กหลบซ่อนอยู่ครับพบว่านางสาวกิ๊กนี่อยู่กับเพื่อนอีกสองคนจากการตรวจค้นภายในห้องเช่าพบว่ามียาบ้าครับจำนวนเจ็ดเม็ดนะครับซุกซ่อนอยู่ภายในห้องเช่าด้วยตำรวจยืนนี้ก็มีการตั้งข้อหากับนางสาวกิ๊กว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง ก็คือยาบ้าครับชนิดร้ายแรงไว้ในการครอบครองเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายและก็ยังเป็นบุคคลตามหมายจับของศาลอีกสี่หมายด้วยจึงได้ควบคุมตัวนางสาวกิ๊กนะครับไปทำการสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรกันทรลักษณ์ ซึ่งนายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอกันทรลักษณ์และก็พันตำรวจเอกนรินทร์บุพตาผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรกันทรลักษณ์ได้ร่วมกันสอบสวนนางสาวกิ๊กด้วยตนเองครับนะฮะ ทีนี้โดยหลักการแล้วนะครับเวลาที่เผยเผยแพร่ภาพนะครับทางด้านผู้สื่อข่าวเองเขาก็ต้องเคารพหลักของสิทธิมนุษยชนนะครับก็คือต้องปกปิดใบหน้าของผู้เสียหายเอาไว้ครับไม่สามารถเปิดเผยได้อันนี้เป็นกฎหมายนะฮะเป็นกฎหมายคือว่าด้วยหลักของ หลักของสิทธิมนุษยมนุษยชนนะครับต้องเป็นอย่างนี้ครับ โดยทางด้านนางสาวกิ๊กอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเองครับเป็นชาวบ้านตำบลบึงมะลูครับอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษก็ให้การรับสารภาพว่าตนเองเริ่มเปิดขายสินค้าออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ก มาตั้งแต่นู้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเริ่มจากการขายแมสครับหรือว่าหน้ากากอนามัยจากประเทศจีนโดยจะขายลังละ เจ็ดพัน บาทเมื่อมีคนสั่งซื้อจำนวนหนึ่งลังราคา เจ็ดพัน บาทตนจะได้กำไรลังละแค่สองร้อยบาทเองแล้วก็จะส่งเงิน หกพันแปดร้อย บาทไปยังพ่อค้าที่มีสต็อกสินค้า ไว้ผ่านทางไลน์กลุ่มครับเพื่อให้พ่อค้าส่งสินค้าไปยังผู้ที่สั่งซื้อช่วงแรกๆก็มีการส่งสินค้าให้แก่ผู้สั่งซื้อตามปกติแต่ว่าต่อมาทีนี้ครับเมื่อมีผู้สั่งซื้อและก็ส่งเงินมาให้ตนทางเป๋าตังแล้วปรากฏว่าทางพ่อค้าไม่ได้ส่งสินค้าไปให้แก่ผู้ที่สั่งซื้อทางที่ตัวเองก็โอนเงินไปให้แล้วนะครับตนเองก็รับเงินมาจากลูกค้าแล้วโอนไปให้แล้วแต่ว่าควรส่งสินค้ากลับไม่ส่งไม่ส่งตามใบสั่งซื้อที่ครับ ทีนี้มันก็เลยเกิดการทวงถามอย่างต่อเนื่องและก็จำนวนผู้เสียหายก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นตนเองก็เลยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรบึงมะลูอำเภอกันทรลักษณ์ครับตนเองก็เข้าใจหัวอกคนสั่งซื้อก็ไปแจ้งความครับ แต่เนื่องจากว่าตนไม่มีที่ปรึกษาแม่ถ้าไปอยู่ใกล้คุณนพรนี่อาจจะขอปรึกษาคุณนพรหน่อยหนึ่ง จึงได้ทำเพียงแค่การแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีกับพ่อค้าที่สต็อกสินค้าแล้วไม่ส่งให้แก่สินค้าแต่ประการใดถามว่าเป็นความผิดของหนูหรือนะครับหนูเองก็รับเงินมาแล้วก็โอนเงินให้ทางนู้นไม่ไม่สั่งไม่ส่งสินค้าให้ครับทีมันก็เลยมีการร้องเรียนขึ้นมา และก็ตนเองก็ทราบว่ามีการส่งหมายเรียกมาที่บ้านของของตนนี้จำนวนมากและก็พนักงานสอบสวนหลายแห่งก็ได้โทรมาหาตนเพื่อให้รับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นตนเองก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรจึงใช้วิธีการโพสต์จำหน่ายสินค้าใน เฟซบุ๊ก ในชื่ออื่นต่อไปนี่เปลี่ยนชื่อจากจุติมาเป็น ทางด้าน อีกสองชื่อด้วยกันครับโดยมีชื่อลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าแล้วไม่ได้รับสินค้าอยู่ในกลุ่มของสมาชิกด้วยเมื่อมีผู้สั่งซื้อสินค้าแล้วก็โอนเงินเข้ามาตนก็จะนำเอาเงินที่ได้รับนี่ครับไปส่งให้แก่ลูกค้าที่ซื้อสินค้ามาก่อนแต่ไม่ได้รับสินค้าเพื่อต้องการให้ลูกค้าที่ไปแจ้งความเอาไว้แล้วถอนแจ้งความเป็นการแก้ปัญหานี่เธอเธอก็คิดดีนะ คือเปลี่ยนชื่อก็จริงแต่ว่าก็ยังแสดงความรับผิดชอบครับพอได้สินค้ามาเธอก็ <coughs> โอนสินค้าไปให้แก่คนที่ยังไม่ได้รับสินค้าก่อนเพื่อให้เขาไปถอนแจ้งความครับ โดยนำเงินที่ได้นี้ไปหมุนเวียนแบบนี้แล้วก็ต่อมาปีหกสามถึงปีหกสี่ตนเองก็เลยขยับขยายการค้าขายนะครับมาค้าขายทุเรียนหมอนทองด้วย แต่เนื่องจากว่าสมาชิกของ Facebook เห็นว่าตนอยู่ที่เพราะว่า สมาชิกของ Facebook เห็นว่าตนอยู่ที่อำเภอกันทรลักษณ์ซึ่งก็เป็นดินแดนทุเรียนภูเขาไฟทำให้คิดว่าทุเรียนหมอนทองที่ตนเปิดขายเป็นทุเรียนภูเขาไฟครับตนเองก็ไม่ได้หลอกนะแต่เขาเชื่ออย่างนั้นนะครับทำให้มีคนโอนเงินมาสั่งซื้อจองทุเรียนนี้จำนวนมากซึ่งตนเองก็ไม่ได้ส่งทุเรียนไปให้เพราะว่าต้องเอาเงินที่ได้มานี้ไปโอนให้แก่ลูกค้าที่เป็นหนี้อยู่ครับเพื่อเป็นการใช้หนี้ต้องแสดงความรับผิดชอบเป็นหนี้และต้องใช้หนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะครับแต่เธอก็ไปก่อปัญหาใหม่ที่ครับก็คือคนสั่งซื้อทุเรียนทูภูเขาไฟปรากฏว่าสั่งซื้อแล้ว <laughs> ไม่ได้เงินไม่ได้สินค้าทีนี้ครับ <laughs> ไม่ได้สินค้า <laughs> คือพูดง่ายว่าแก้ปัญหาหนึ่งไปก่อปัญหา <laughs> เรียกว่า <laughs> สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่ครับประมาณนี้ครับแม่อย่างนี้น่าจะลงสมัคร <laughs> สมาชิก <laughs> นะครับสร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่เธอก็รับผิดชอบนะคือลูกค้ารายใหม่โอนเงินมาให้เธอก็เอาเงินนี้ไปใช้คืนหนี้เก่าแต่ว่าคนที่สั่งซื้อก็ไม่ได้สินค้าทีนี้ครับ ก็เลยทำให้มีทำให้มีผู้เสียหายเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับโดยจากการที่ตนได้ตรวจสอบบัญชีฝากธนาคารแล้วปรากฏว่ามีเงินผ่านบัญชีของธนาคารของตัวเองนี่ครับบัญชีของตัวเองนี้มากกว่า สามแสน บาทครับบุ้ยครับ สามแสน บาทเลยนะครับ แสดงว่ามีคนสั่งซื้อเยอะเหมือนกันนะนี่ฮะ นี่เธอก็พูดแบบเปิดใจเลยนะครับเปิดใจด้วยนะฮะอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเองนะครับ พูดอย่างเปิดใจเลยครับผม นะฮะ ลองคิดดูนะไม่ใช่ว่าเธอจะเบี้ยวนะเธอโดนเบี้ยวก่อนนะครับมันเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ และก็ขอยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาครับ ทางด้านผู้กำกับอำเภอทางด้านสพอกันทรลักษณ์เองก็แม่มองด้วยความเข้าใจนะฮะในเบื้องต้นครับจะมีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความข้อหาฉ้อโกงในการจำหน่ายสินค้าซึ่งผู้เสียหายทยอยเข้ามาแจ้งความเรื่อยๆคุณนพร มีมาจากต่างพื้นที่ได้โทรศัพท์มาสอบถามซึ่งพนักงานสอบสวนในท้องที่เกิดเหตุได้มีการขออายัดตัวผู้ต้องหาต่อไปครับโดยผู้ต้องหาได้ รับสารภาพเบื้องต้นเราจะดูดูมูลค่าของความเสียหายก่อนโดยแต่ละรายมีความเสียหายประมาณรายละ หนึ่งพัน บาทถึง สองพัน บาทครับ ส่วนทางด้านนายสุกิจเหลืองสกุลไทยในอำเภอกันทรลักษณ์ครับก็บอกว่าขอ บอกพี่น้องป้องปายเตือนพี่น้องป้องปายเรานะครับทุกคน ว่าการหลอกลวงทางออนไลน์ในปัจจุบันนี้มีหลายรูปแบบนะครับโดยเฉพาะมีการสื่อสารสร้างความเชื่อถือและก็ไม่มีสินค้าให้กรณีของผู้ต้องหารายนี้ประเด็นคือเกิดเหตุหลายพื้นที่ทั่วประเทศมีการแจ้งมาว่าที่อำเภอกันทรลักษ์ทุเรียนกำลังจะออกมีการใช้ชื่อผู้ต้องหารายนี้ครับเปิดบัญชีติดต่อซื้อขายและไม่มีการส่งมอบทุเรียนให้แต่ว่าจากการสอบถามข้อมูลจากผู้ต้องหารายนี้รับทราบว่าเคยรับจองทุเรียนเมื่อปีที่แล้วครับแต่ว่าปัจจุบันก็ยังไม่มีการซื้อขายทุเรียนทางออนไลน์ รับจองตั้งแต่ปีที่แล้วครับ แต่ว่าหลักฐานต่างๆนะครับ ที่มาจากหลายพื้นที่ที่ส่งมาที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับทำให้เราทราบว่า เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ก็เลยนำเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับเพื่อรับทราบเบื้องต้นและก็ส่งข้อมูลให้แก่ทางด้านผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรกันทรลักษ์ครับให้ตรวจสอบเนื่องจากว่าหลักฐานที่ปรากฏแจ้งมาว่าผู้ที่ทำการโพสต์เกี่ยวกับการซื้อขายสินค้าทุเรียนอาศัยอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ครับเราจึงได้นำหลักฐานต่างๆมาประมวลผลจนสุดท้ายท่านผู้กำกับนะครับได้สืบสวนจนทำให้สามารถจับกุมผู้ต้องหารายนี้ได้ในที่สุดครับอายุเพียงแค่สิบเก้าปีเองครับ และก็ทำมาแล้วกว่าสี่ปีเป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลบึงมะลูอำเภอกันทรลักษ์ครับ นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถจับกุมได้ครับเพราะว่ามีคนร้องเข้ามานะครับร้องเข้ามาอย่างต่อเนื่องและก็มีหมายศาลทั้งหมดสี่จังหวัดด้วยกันครับ ตั้งแต่ปีหกสี่ หกห้าเลยนะครับ นี่เรื่องราวของการค้าขายก็ต้องระมัดระวังนะครับ เอ่อแล้วก็รวมทั้งการค้าขายมีหนึ่งคือสั่งแล้ว ไม่ส่งของสองสั่งแล้วส่งของแต่ว่าไม่ตรงกับที่สั่งครับอย่างที่ผมเคยกล่าวไปผมสั่งซื้อโดรนนะครับ นะครับปรากฏว่าส่งส่งไม้เซลฟี่มาให้ครับนะครับเป็นอย่างนั้น คือไม่ตรงนะครับ และก็จำนวนเงินทีนี้พอจำนวนเงินไม่มากบางทีเราก็เลยไม่รู้จะติดต่อยังไงส่วนใหญ่แล้วก็คือเป็นการเก็บเงินที่ปลายทางครับอ่าแล้วก็มีล่าสุดนี้คือไม่ได้สั่งครับแต่ว่าเอารายชื่อเก่าของเรานี่ครับที่เขามีอยู่นี่ครับส่งสินค้ามาให้แล้วก็เก็บเงินปลายทางทีนี้คนในบ้านเองก็เข้าใจว่าสมาชิกภายในบ้านนี้คือสั่งซื้อสินค้าครับก็เลยมีการจ่ายเงินให้แก่ทางด้านคนที่มาส่งของครับแต่ปรากฏว่าพอสอบถามแล้วไม่มีใครสั่งนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ต้องระวังมีการส่งของนะครับก็ขอให้มีการสอบถามสมาชิกในครอบครัวก่อนว่ามีใครสั่งสินค้าดังกล่าวหรือไม่ถ้าเผื่อเกิดว่าไม่มีใครสั่งนะครับเราก็ไม่ต้องรับ แต่ว่าจะไปแกะเปิดนะฮะถ้าเผื่อแกะเปิดแล้วคุณต้องรับผิดชอบนะคือไม่รับก็คือไม่รับไม่รับสินค้านะครับแล้วก็ไม่ต้องแกะด้วยพอไม่รับเขาก็ตีกลับครับเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินครับนี่ก็ต้องบอกกล่าวกันครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาจนเกษียณอายุราชการแล้วนะครับอยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลราชธานีเรานะครับก็ เลือกซื้อนี่ฮะเจริญทรัพย์โมเดิร์น เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันเป็นบ้านเดี่ยวคุณภาพนะครับ ประตูหน้าต่างวงกบประตูหน้าต่างนี่ใช้ไม้แขวนและก็ทุกหลังนะครับตอกเสาเข็มครับบ้านผมนี่สอง สองชั้นนะครับยังไม่ตอกเสาเข็มอันนี้ชั้นเดียวตอกเสาเข็มทุกหลังครับ และก็ขณะเดียวกันนะครับตอนนี้เขาเองก็ มาพร้อมทั้งภายในโครงการมีทั้งสปอร์ตคลับสวนสนุกสนามเด็กเล่นนะครับมาพร้อมสับเลยนะครับนะฮะสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพ มาพร้อมในโครงการโครงการนี้อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ประปาไฟฟ้าพร้อมสับถ้าเผื่อใครที่ต้องการเข้าไปเยี่ยมชมโครงการสามารถไปดูได้ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระห่างจากปากซอยประมาณขับรถไปประมาณ สองถึงสาม นาทีเองครับอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับไปที่นี่ครับอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันพลานุพลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับให้แรงม้าสูงถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแรงบิดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับถ้าเผื่อเป็นรถรุ่นเก่า ที่ผมขับนะครับเกียร์เพียงแค่ สี่ สปีดนะครับอันนี้เป็น หก สปีดแล้ว แล้วก็บางรุ่นตอนนี้ขึ้นมาถึง แปด สปีดครับนะฮะ ในขณะเดียวกันก็มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะสี่ประตูยกสูงที่เรียกว่ารุ่น Highlander นะครับแล้วก็ออฟโรดก็คือรุ่น V-Cross แล้วก็รวมทั้งรถอเนกประสงค์ก็คือตัว Mu X ครับออกแบบได้อย่างสวยงามนะครับดูภายนอกก็เหมือนประหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ภายในเขามีการตกแต่งประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานครับฮารุฮารานะครับและก็ขณะเดียวกันนี่คือรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง เอ็ม พี วี Mu X ครับเป็นรถครอบครัว เบาะนี้เป็นแบบคูณแม็กซ์เลยนะครับและก็กล้องนำทางนี่ครับกล้องนำทางนี้เป็น เอ ดัส สองตัวเลยครับเพื่อความมั่นใจและก็ปลอดภัยด้วยครับล่าสุดนี้เขามีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าเป็น minor change นะครับก็คือปรับภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับ กระจังหน้าปรับใหม่ครับเพิ่มสีเทาอีกต่างหากด้วยล้อแม็กก็ลายใหม่ครับอย่างตัวนี้ก็เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงรุ่น Highlander นะครับสวยงามมากครับท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ และก็อย่าลืมนะครับถ้าเผื่อต้องการเสริมสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์เลือกเติม Easy เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy สามารถเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสสยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลเอ่อแล้วก็อุบลวีนาเอ่ออุบลเซอร์วิสนะครับ ที่คลังอาวุธครับฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออโต้เซอร์วิสตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษอีซี่สินค้าไทยคุณภาพส่งออกสามารถเลือกเติมได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงและก็รถมือสองรถใช้แก๊สรถใช้น้ำมันเบนซินหรือว่าดีเซลครับผมเองก็ใช้เป็นประจำรถทุกคันของผมเลือกเติม